ก้อยตับครับ ขมๆ มานี่นะ สดๆ เลยนะครับ สดๆ เลยครับ ตับ ตับหวานนะครับ ตับงัวนะครับเด้อ ตับงัว ปรุงเลยครับ ใส่เลือดหลายแน่น้อยนะครับเด้อ ใส่เพี้ยใส่ครับ ใบกรูดตัดคาวครับ ขมๆ นะครับนี่ ชูรส ข้าวคั่ว คั่วเองนะครับ เผ็ดแน่น้อยหนึ่ง ปลาครับ ดีไม่ได้ผสมเลยครับนี่ ดีปลาจะพกเลยครับ มา ขมๆ เลยครับ ก้อยตับร้อยเลือดนะครับ อยากหอมครับ แหน่ใส่หลายเติบแล้วครับเด้อ ยังหอม ครับ ก้อยตับ เด้อครับ กินกันนะครับเด้อ ไปมักเผ็ดครับ